กราบเรียนครูประจำรายวิชาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองหรือ ไอ เอส ผมนายอดิเทพ ศรีมันตะ เลขที่สองมห้าทับสอง ชื่อรหัสพันไม้กะเพราขาว รหัสพันไม้ เจ็ดขีดสามหกสองห้าศูนย์ขีดศูนย์ศูนย์หนึ่งขีดศูนย์ศูนย์สี่ ขอรับชมได้แล้วครับ
ชื่อพื้นเมือง อีตูไทย การใช้ประโยชน์ในท้องถิ่น อาหาร นำใบมาล้างให้สะอาด แล้วนำใบไปประกอบอาหาร เช่น ผัดกะเพรา ผัดเผ็ด ต้มยำ ยารักษาโรค ใบ นำมาล้างให้สะอาดเอาไปคั้นน้ำและเอาไปดื่ม ช่วยบรรเทาอาการท้องอืด ปวดศีรษะ ราก นำมาล้างให้สะอาด นำไปต้มช่วยบรรเทาอาการปวดท้อง ก่อสร้างเครื่องเรือนเครื่องใช้ ไม่สามารถนำไปทำได้ ยาฆ่าแมลง ยาปราบศัตรูพืช ใช้ไล่ยุงด้วยการใช้ทั้งใบสดและกิ่งอ่อนสดเอามาขยี้ให้กลิ่นน้ำมันของกะเพราออกมาและช่วยไล่แมลงได้ เปลือกลำต้นมีสีน้ำตาล ลักษณะเรียบ ใบเป็นใบเดี่ยว มีสีเขียว ลักษณะพิเศษของใบมีขนเล็กๆปกคลุมทั่วแผ่นใบ ดอกเป็นดอกเดี่ยว รูปฉัตร ผลเป็นผลเดี่ยว ผลแห้ง อ่า ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ